ก๋วยจับยวนจ้าก๋วยจับยวน มีแป้งเวียดนามทอดชีสด้วยนะจ๊ะทำสดๆใหม่ๆเลยจ้ากำลังร้อนๆเลยนะจ๊ะ ก๋วยจับยวนไหมจ๊ะ แป้งเวียดนามทอดก็มีนะจ๊ะ ก๋วยจับยวนไหมจ๊ะ ก๋วยจับยวนจ้าก๋วยจับยวน เฮ้ยป้า ทำอะไรเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
หนูป้าหิวอ่ะให้ป้ากินของเหลือนี่เถอะนะ
ไม่ได้ นี่จ้ะป้า ป้ากินนี้นะจ๊ะ
อืม อร่อยจังเลย แต่ป้าไม่มีตังค์นะ
ไม่เป็นไรจ้ะป้า ป้ากินไปเหอะ นี่จ้ะ อันเนี้ยเป็นเมนูประจำร้านเลยนะป้า หากินที่อื่นไม่ได้นะ ป้าเอาเก็บไว้กินนะจ๊ะ
ขอบใจนะจ๊ะหนูนี่ใจดีจังขอให้ขายดีๆนะจ๊ะ
ถ้าพรุ่งนี้ป้าหิวอ่ะ ป้าแวะมานะคะ หนูเพิ่งย้ายมาขายแถวนี้จ้ะ
จ้ะ
แม่
อย่าอย่าอย่า
แม่ แม่ แม่จำผมได้ไหม ผมเป็นลูกเขยแม่ไง แม่
คุณผู้หญิงครับ จำผมได้ไหมครับผมทนายของท่านไง
ผมลูกเขยแม่ครับแม่ ผมมดไง
คุณมดครับ ผมว่าพาคุณผู้หญิงขึ้นรถกลับบ้านก่อนดีกว่าครับ มาครับไม่ต้องกลัวนะครับ
คุณทนายครับ นี่มันเกือบปีเลยนะครับ ที่แม่เป็นโรคความจำเสื่อม ผมว่า คุณทนายเนี่ยให้ผมเป็นคนดูแลและจัดการมรดกดีกว่าไหมครับ
ดูเหมือนว่าคุณมดเนี่ยจะห่วงเรื่องมรดกเป็นพิเศษเลยนะครับ
อ๋อเปล่าหรอกครับแต่คุณทนายก็ดูสิครับสภาพแม่ผมเงี้ย ถ้าไม่ใช่ผมดูแลแต่ให้ใครดูแล คุณแม่เหรอ ขนาดช่วยเหลือตัวเองเขายังช่วยตัวเองไม่ได้เลย
คุณท่านอาจจะช็อกนะครับที่ลูกสาวคนโตแกเสียชีวิต ส่วนลูกสาวคนเล็กอ่ะจู่ๆก็หายตัวไป ผมว่าให้เวลาคุณท่านหน่อยนะครับ
ต้องรอเลยครับ จะให้รอนานเมื่อไหร่ คุณก็เห็นนี่ว่าแม่เป็นอย่างเงี้ย มันไม่หายง่ายๆหรอกนะครับเรื่องความจำเสื่อมอ่ะเพราะถ้าหายอ่ะมันหายไปนานแล้ว
คุณมดครับ คุณมดไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องมรดกหรอกนะครับ ถ้ามันจะตกเป็นของคุณมดอ่ะไม่เร็วก็ช้ามันก็ต้องเป็นของคุณมดอยู่ดีครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ ต่อให้คุณมดอ่ะพยายามแค่ไหนอ่ะคุณมดก็ไม่มีสิทธิ์ครอบครองมันครับ ผมว่า ผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาใหม่
นี่ คอยดูนะ ถ้าฉันได้มรดกทั้งหมดเมื่อไหร่ ฉันจะไล่แกออกจากการเป็นทนายประจำตระกูลคนแรกเลย ทนายหน้ามาเอ้ย นี่ อีแก เซ็นมอบมรดกให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ก่อนที่จะหมดความอดทน
ปล่อยแกเป็นใครปล่อยปล่อยฉันนะ
เซ็น อะไรวะเนี่ย นางบิว นี่ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าได้นี่มาจากไหน เอามาจากไหน นางบิว แกกลับมาแล้วนางบิว ฉันไม่ยอมให้แกมาแย่งสมบัติฉัน
ลูกแม่ ทำไมถึงได้อายุสั้นแบบนี้
แม่จ๋า พี่แอนเขาไปสบายแล้วนะ
เออ แม่ครับแม่ แล้วทรัพย์สินส่วนของแอนล่ะครับ
ลูกฉันตายไม่ทันไรแกถามหาสมบัติแกคงอยากจะได้สมบัติมากสินะแกฝันไปเถอะถึงลูกสาวคนโตฉันจะตายแต่ลูกสาวคนเล็กฉันยังอยู่สมบัติฉันทั้งหมดฉันจะยกให้ลูกสาวคนเล็กฉันคนเดียว
แม่ แต่เมียฉันน่ะ เป็นทายาทลำดับหนึ่งนะฉันในฐานะผัว ฉันก็ต้องมีสิทธิ์ได้อะไรบ้างสิ อีกอย่าง ตอนที่แอนมีชีวิตอยู่อ่ะ ผมก็ดูแลแอนเป็นอย่างดี ผมก็สมควรได้อะไรบ้างสิแม่
ใครสมควรได้หรือไม่สมควรได้ ฉันเป็นคนตัดสินเองสมบัติทั้งหมดน่ะมันเป็นของฉันฉันจะให้ใครมันก็อยู่ที่ฉันจำเอาไว้
โถ่ย แกเอ้ย ถ้าฉันไม่ได้ อย่าหวังเลย ว่าจะบิวลูกสาวคนเล็กแกจะได้
ยาที่นายสั่งอ่ะผมหามาได้แล้วนะครับ ยาเนี้ยไม่ทำให้ถึงตายแต่มันจะทำให้ความทรงจำอ่ะหายไประยะหนึ่ง
ระยะหนึ่งของแกนี่มานานเท่าไหร่วะ
1 ปีครับ
1 ปี หมายความว่าฉันมีเวลา1 ปีที่จะจัดการกับทรัพย์สมบัติทั้งหมดอย่างนั้น
แม่คะ แม่ลองทานดูสิคะ นี่หนูคิดสูตรเองเลยนะคะ
น่ากินจัง
สวัสดีจ้ะแม่
นี่พวกแกจะทำอะไรอ่ะ
ไอ้ หมด
<laughs> จ๋าแม่ <laughs> ก๊อฟ เดี๋ยวแกนำบิวเนี่ยไปทิ้งให้ไกลเลยนะ แล้วอย่าเหลือเอกสารหรือหลักฐานตามถึงตัวฉันได้ ส่วนแม่ยายฉันเนี่ย ฉันจะดูแลเป็นอย่างดี
ครับนาย
<laughs> ในเมื่อขอสมบัติดีๆแล้วไม่ให้อ่ะ มันก็ต้องใช้วิธีนี้แหละแม่ <laughs>
เฮ้ยแม่ค้านิดอะไรอะครับทำไมน่ากินจัง
เมนูเนี้ยฉันคิดเองเลยนะคะเฮ้ยลองชิมดูก่อนไหมคะ
อ๋อได้ครับ
นี่ค่ะ
ครับ โอ้โหยอร่อยมากเลยครับแม่ค้างั้นผมเอากลับบ้านชุดหนึ่งครับแล้วก็เอาจับยวนใส่ถุงกลับบ้านหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
เออว่าแต่ แม่ค้าเพิ่งมาขายที่นี่เหรอครับ ทำไมผมไม่เคยเห็นเลย
อ๋อใช่ค่ะฉันเพิ่งย้ายมาขายที่นี่ค่ะ
อืม ไม่ว่าแต่แม่ค้าเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าฉันเป็นใครมาจากไหนคือฉันจำอดีตตัวเองไม่ได้อะ
เอานี่แม่ค้าความจำเสื่อมเหรอครับ งั้น ขอให้ความจำแม่ค้ากลับมาไวๆนะครับจะได้จำหน้าลูกค้าหล่อๆแบบผมได้
ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ เท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมด100 บาทค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ หายไวๆนะครับ
อ้าวป้าหิวแล้วสิถึงได้แวะมาเนี่ย
ก็หนูบอกป้าว่าถ้าป้าหิวอ่ะให้ป้ามาหาหนูที่นี่
ถ้างั้นป้านั่งก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวหนูทำให้
นางบิว นั่นแกจริงๆด้วย ฉันไม่มีทางให้แกกลับมาทวงของที่มันสมควรเป็นของฉันไปได้หรอก
เฮ้ยหนูระวัง
เฮ้ย นางบิวแก
นี่ คุณรู้จักฉันเหรอ ฉันชื่อบิวเหรอ แล้วทำไมคุณต้องทำร้ายฉันน่ะ
ใช่ ฉันรู้จักแก รู้จักแกสองคนเป็นอย่างดีด้วย เพราะฉันนี่แหละ ที่เอายาความจำเสื่อมฉีดให้พวกแก ฉันฉีดด้วยยาเข็มนี้ไง แกยอมให้ฉันฉีดได้ดีๆนางบิว
หยุดนะครับ คุณมด เป็นคุณนี่เองอ่ะที่ฉีดยาให้กับคุณผู้หญิงแล้วก็คุณบิวอ่ะ
โถ่ทนาย แพ้เสียหมดเลย
ผมกะไว้แล้วเชียวอ่ะว่าคุณอ่ะต้องมีเรื่องไม่ดีปิดบังไว้อ่ะ ผมคิดไม่ผิดจริงๆอ่ะที่แอบตามคุณมา คุณอ่ะเตรียมคำพูดไว้พูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยครับ
ตำรวจเหรอ <laughs> คนอย่างฉันน่ะ ไม่ยอมให้ถูกจับง่ายหรอกเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอีบ้า นี่แกทำอะไรอ่ะ โอ๊ย
ไม่เป็นไรนะครับคุณบิวคุณท่าน ยังไงอ่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะก็ต้องจับเขาอยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวตอนเนี้ยผมจะพาคุณบิวกับคุณท่านอ่ะไปรีบรักษาที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ
คุณพูดกับฉันเหรอคะ
ใช่ครับคุณบิว คุณบิวอ่ะคือลูกสาวของท่านผู้หญิงคนนี้ คุณคือทายาทของท่านครับ
บิวบิวลูกแม่
พวกคุณสองคนปลอดภัยแล้วนะครับพอดียาที่โดนฉีดไปอ่ะมันใกล้เสื่อมสภาพพอดี ผมเลยให้หมอที่เก่งที่สุดอ่ะฉีดเซรุ่มเพื่อเข้าไปรักษาความจำของพวกคุณก็เลยกลับมา
ไอ้มดน่ะ มันฉีดยาพวกเราสองคน
ตอนนี้คุณมดอ่ะโดนตำรวจจับไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่คุณท่านกับคุณบิวอ่ะไปให้ปากคำที่โรงพักเพิ่มเติมแล้วก็รวบรวมหลักฐาน ผมว่าตอนนี้คุณท่านกับคุณบิวอ่ะไปเปลี่ยนชุดดีกว่านะครับพวกเราจะได้รีบไปสถานีตำรวจกัน
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
บิวเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะลูกไป
อะไรอะครับนี่จับผมทำไมเนี่ย
เสียแรงที่ลูกสาวฉันรักแกพาแกเข้ามาอยู่ในบ้านฉันไม่คิดเลยว่าแกจะเลวได้ถึงขนาดนี้
ฉันอุตส่าห์เห็นพี่เป็นพี่ชาย ไม่นึกเลยนะว่าพี่จะทำกับฉันแบบเนี้ย
นี่ผมเป็นพี่คุณเหรอ งั้นช่วยผมหน่อยนะ พวกคุณเป็นใครกันแน่อะแล้วนี่เขาจับผมมาทำไมอะผมทำอะไรผิดอะช่วยผมด้วยนะพาผมไปด้วยนะ
แกไม่ต้องไปไหนทางนั้นแหละแกก็ชดใช้กรรมของแกอยู่ในคุกนี้แหละที่แกทำความผิดไว้กับฉันและลูกของฉัน ไปบิวเรากลับกันเถอะลูก
เดี๋ยวครับผมทำก็ผิดอะไรอะติดคุกเหรอผมแล้วทำไมต้องติดคุกอะผมไม่ได้ทำอะไรอะผมทำอะไรผิดนะคุณตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรอะผมทำอะไรผิดครับผมไม่ได้ทำอะไรนะคุณตำรวจ
เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ออกไป
อะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยหลังฉันโอ๊ย
ฉันบอกว่าให้ออกไป
โอ๊ย โอ๊ยหลังฉัน
ฉันบอกว่าให้ออกไป ถ้าแกไม่ออกไป ฉันจะเอาแกไปอยู่ด้วย
เนี่ยเข้ามาได้ไงเนี่ย
ฉันบอกว่าให้ออกไป
เดี๋ยว นี่เข้ามาได้ไงเนี่ย
ก็ฉันเป็นผีไง
ฉันไม่ได้ถามว่าเป็นใครถามว่าเข้ามาได้ไง
ทะลุกำแพงมา
เป็นผีทะลุกำแพงมาบุกรุกห้องคนอื่นแบบนี้ได้เหรอ
ก็ฉันเป็นผีไง
เป็นผีเป็นผีแล้วไง บุกรุกห้องคนอื่นได้เหรอแบบเนี้ยมันผิดกฎหมายนะรู้ไหม
ฉันไม่สน ถ้าแกไม่ออกไป ฉันจะเอาแกไปอยู่ด้วย
นี่อย่าพูดเองเออเองดิถามฉันยังว่าอยากไปอยู่ด้วยปะ
ไม่ ฉันจะเอา
โอ้ย ไม่ได้ไม่สนไม่ได้นี่ จะมาตัดสินแทนคนอื่นแบบนี้ไม่ได้โตโตกันแล้วต้องคุยด้วยเหตุผลสิ
ฉันบอกว่าให้ออกไป
โอ้ย ออกไปไหนเนี่ย นี่ บุกรุกห้องคนอื่นเขาแล้วยังมีหน้ามาไล่เขาอีกเหรอฮะ
นี่มันที่ของฉัน ฉันอยู่ที่นี่มาก่อนแก
โอ้ยอยู่มาก่อนเดี๋ยวนี่นั่งนั่งเลยนั่งลงนั่งลงก่อนเลยนั่งนั่งสิ เอานั่ง เออทีนี้นะ ชื่ออะไรเราอะ
นี่แก แกไม่กลัวฉันหน่อยเหรอ ฉันเป็นผีเลยนะ
ฉันถามว่าชื่ออะไร
ชื่อบิว
ฉันถามว่าชื่อจริงนามสกุลจริงอะชื่ออะไร
สมนพัฒน์นาคอุไร
โอเค รอแป๊บ โอ้ย
เอ้า อะไรวะ
อืม อืม ดู ชื่อใครเป็นเจ้าของบ้าน อ่าน
สงวนสี หมีเขียว
เออ แล้วใช่ชื่อเธอปะ
ไม่ใช่อ่ะ
ก็ไม่ใช่ไง นี่มันชื่อฉัน มันไม่ใช่ชื่อเธอ ชื่อเธอเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของบ้าน แล้วจะมาบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ของเธอได้ไง
ก็ ฉันอยู่ที่นี่มาก่อน แล้วฉันเนี่ยก็ตุยที่นี่ วิญญาณของฉันก็สิงอยู่ที่นี่มาตั้งหลายปี
อยู่มาก่อน เป็นวิญญาณ สิงอยู่ที่นี่มาหลายปี ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นเจ้าของบ้านนะจ๊ะ อย่ามาลักไก่นะ แล้วตอนเช่าอยู่ที่เนี่ย เป็นผู้เช่าหรือว่าเป็นเจ้าของบ้าน
ผู้เช่า
นั่นไง นิสัยไม่ดีนะเราเนี่ย เป็นแค่ผู้เช่า แล้วจะมาเอาบ้านของคนอื่นเป็นของตัวเองได้ไงฮะ
ก็ฉันเป็นผีไง
โอ้ย นี่ เป็นผีแล้วไง มีสิทธิ์อะไรมาเอาบ้านคนอื่นอะเดี๋ยวก็เรียกหมอผีมาจับลงหม้อซะเลย
อย่านะอย่าไล่ฉันนะ ฉันไม่อยากเป็นผีเล่ร่อนแล้วก็ไม่อยากเป็นสัมภเวสีด้วยอ่ะงั้น ฉันไม่เอาแกไปอยู่ด้วยแล้วก็ได้
ถึงเอาไปเนี่ย ฉันก็ไม่ไป นี่มันสิทธิส่วนบุคคล เข้าใจไหม ถ้าฉันเนี่ยไม่ยอมไปกับเธอ เธออะก็เอาฉันไปด้วยไม่ได้ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
สรุปว่า อยากอยู่ที่นี่ใช่ปะ <laughs> ถ้าอยากอยู่ที่นี่เนี่ย จ่ายค่าเช่ามา
ฮะ จ่ายค่าเช่า ฉันเป็นผีนะฉันไม่มีเงิน
ไม่มีเงินเหรอ งั้นเอางี้ บอกหวยฉันมารางวัลที่หนึ่ง ฉันจะให้เธออยู่ฟรี1 ปีเลย ไม่คิดค่าน้ำค่าไฟ
คือ ฉันบอกหวยไม่ได้
โอ๊ย อะไรเนี่ย เป็นผีแต่บอกหวยไม่ได้ บ้าปะเนี่ย
ก็ฉันบอกไม่ได้ฉันไม่ได้ทำงานอยู่ฉลากกินแบ่งนะ
ทำไมจะบอกไม่ได้ ฮะ อีตอนมายังมาได้ทะลุกำแพงมาได้เลย อีตอนหลอกคนอื่นเนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าบอกหวยเนี่ยบอกไม่ได้ นี่ ฉันไม่ใช่สถานสงเคราะห์นะ ถ้าไม่จ่ายค่าเช่าอ่ะ ก็ไปอยู่ที่อื่นเลย หรือไม่ก็นู่นจ้า ต้นมะยมหน้าบ้านจ้ะ
ไม่นะ ต้นมะยมอ่ะมันมีเจ้าที่อยู่แล้วอ่ะ
เอาอย่างนี้ต้นกล้วยก็ได้อะ
โอ๊ยต้นกล้วยก็ไม่ได้มันมีนางตานีอยู่
โอ๊ย เรื่องมากถ้างั้นจะไปอยู่ไหนอะก็เรื่องของเธอเลยถ้าเกิดว่าไม่จ่ายค่าเช่าก็อยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้ออกไปเลยคนจะนอน
คนอะไรอ่ะโคตรใจร้ายเลย
อุ้ย อะไรวะเนี่ยจะมาขออยู่บ้านเขาฟรีๆบ้าเปล่าวะผีสมัยนี้นี่ โอ้ยปวดหัวนอนต่อดีกว่า สบายใจละ